สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของคุณกันต่อมากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร มากันที่คอนเทนต์ทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนกับคุณเขาติดอะไรอยู่จ๊ะ ติดอะไรอยู่ ติดอะไรอยู่ ติดปัญหาอะไรที่เขาไม่ชัดเจนกับเราสักที ไพ่เป็น vice versa ได้ในขณะที่อ่านนะจ๊ะ มากันที่ธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณสองคนกันก่อน สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ มาดูสิ สถานการณ์ความสัมพันธ์ ของคุณ ดินเหมือนตัวคุณเองก็ยังไม่รู้เลยนะว่าความรักความสัมพันธ์หรือคุณกำลังตามหาอะไรอยู่ในชีวิต ซึ่งกำลังตามหาความรักแบบไหน คุณกำลังต้องการอะไรกันแน่กับชีวิต ต้องการความสุข ต้องการความสงบ ต้องการความรักดีๆ หรือต้องการอะไร หรือยังมีคนที่เข้ามายังไม่ถูกอกถูกใจของคุณก็ไม่รู้ อืม อืม หรือ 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 ตัวคุณเองน่ะ สถานะของคุณไม่โสดหรือเปล่า หรือคุณมีคนคุยเยอะหลายคนหรือเปล่า เออ ดินดูเป็น ดู ดูค่อนข้างจะเป็นคนละมุนนะ ออกแนวอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นละมุนอุ่นจนร้อนเลย นะจ๊ะ คือเป็น เป็นคนที่ใครอยู่ด้วยแล้วแค่เห็นโปรไฟล์แค่การอยู่ แค่ มันมีเสน่ห์อะ ดินเป็นคนดูมีเสน่ห์มากๆ คน คนมีเสน่ห์ คนหน้าตาดี คนฉลาด ตัวคุณมีครบทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> อะไรมันจะ perfect ขนาดนั้น มีศีลธรรมในใจด้วยนะ ใช่ไหม ชอบทำบุญชอบไหว้พระ แต่บาปกับบุญมันคนละอย่างกันถูกไหม <laughs> อืม ความสัมพันธ์คุณเป็นแบบไหนเหรอ คุณมีคนคุยอ่ะ แต่คนคุย ของคุณน่ะ เขารู้สึกเหนื่อยเหนื่อย เขารู้สึก ถึง ถึงความ ขัดแย้ง เขารู้สึกถึงความ ไม่บุคลิกลักษณะของคุณกับตัวตนของคุณมันสวนทางกันไหม คือบางทีคุณดูแบบอบอุ่นละมุนมาก ฉลาดมากเกินไป ดูดีมากเกินไป หรือว่าบางทีคุณอาจจะดูแบบ คำพูดคำจาหน้าตาใน ในคนฉลาดหรือคนแบบนี้บางทีเขาก็อาจจะมองว่า มันอันตรายเหมือนกันนะ ถ้าจะจะได้คนแบบนี้เหมือนเจ้า เหมือนดูเจ้าชู้เงียบ เขาเรียกว่าเจ้าชู้เงียบ เจ้าชู้แบบเทพ เจ้าชู้แบบมีฟอร์ม ไพ่สลับกันได้ อืมคำพูดคำจาคุณดูดี อืม การใช้คำพูดหวานล้อม การใช้คำพูดที่ดี การมีการดูเป็นคนที่ดูมี มีอะไรเยอะเลย มีอะไรเยอะ เป็นคนมีของแล้วกัน มีของ อืม อารมณ์นี้ เขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะ อาจารย์มองเห็นว่าเขาบอกว่าบางทีเขารู้สึกว่าด้วยความหน้าตาดีของคุณด้วยโปรไฟล์ของคุณน่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณอาจจะมีใครเข้ามาให้เลือกเยอะ จนทำให้เขาดูว่ามันอาจจะมีคู่แข่งในความสัมพันธ์ เขาขี้เกียจไปแข่งกับใครก็ได้ ขี้เกียจแย่งชิง ขี้เกียจไปแข่งกับใคร เออ ถ้ามันจะมีคุณค่า ก็ให้มีคุณค่าอยู่ที่ตัวเขาเอง ถ้าไปกับความสัมพันธ์นี้เราเกิดความไม่สบายใจ มันเหนื่อยมากๆ เขาก็พร้อมที่จะไม่อยู่กับตรงนี้ค่ะ เขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูเป็นทุกข์นะ เขาอาจจะไม่พูดออกมา แต่เขาดูว่าเรามีความแตกต่างกันเยอะมาก คุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา หรือเขาเด็กกว่าคุณก็ได้ ด้วยความมีทักษะ ในความมีทักษะในการพูด ในการดำเนินชีวิต ในการผ่านโลกมาเยอะของคุณเนี่ย ทำให้เขารู้สึก มัน มันเป็นความรู้สึกที่มันไปกันไม่ได้ คุณมีความคิดของคุณ คุณมั่นใจในความคิดของคุณ มั่นใจในการกระทำของคุณ อะไรแบบเนี้ย บางคนก็ขี้หึงขี้หวง เวลาพูดพูดแรง เวลาเงียบเงียบเฉย ความไม่พอใจ เอาแต่ใจเหมือนกัน มีความเอาแต่ใจอยู่ตรงนี้ค่ะ เขารู้สึกได้ถึงความแตกต่าง ถ้าฉันต้องเกิดมามีแฟนแล้วต้องควบคุม control หึงหวง แรงฉันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ happy เขารู้สึกไม่ happy บางคนเป็นเพื่อนร่วมงานกัน อ่า หรือไม่ก็อยู่กันในหมู่เพื่อนฝูงกลุ่มเดียวกัน เพื่อนฝูงเดียวกัน เอ่อ เป็นเพื่อนกันมาก่อนได้ เป็นคนเก่าๆที่เคยเลิกลากันไปแล้วกลับมาก็ได้เช่นเดียวกัน แต่มันก็กลับมาเพื่อทำให้กันเจ็บเนาะ มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ กับความสัมพันธ์คุณไม่เปลี่ยนตัวคุณเองอยู่แล้ว คุณไม่ยอมเปลี่ยนตัวคุณเพื่อใคร เขาเองเขาก็อาจจะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเขาเพื่อใครเหมือนกัน บางทีในความรักความสัมพันธ์มันต้องเจอกันครึ่งทาง อารมณ์นี้ บางคนต้องดีลกันในเรื่องของการทำงานด้วยนะ อืม บางคนเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องสวนกันไปสวนกันมา หรือต้องโคงานกันอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีพฤษภ น้ำกรกฎมีนพฤศจิกาลมเมถุนตุลกุม อ่ะ ไปดูซิว่าทำไมเขาไม่ชัดเจนกับคุณคะ เพราะอะไรเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณ มีเหตุผลอะไร เขาติดเรื่องอะไรอยู่ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณ ให้สลับกันได้ ชัวร์ครับ love love เอารักกันนะ เป็นความหวังดี เป็นความรู้สึกที่คนสองคนมีความในใจที่คล้ายๆกัน มีความรู้สึกถึงความรักที่ตรงกัน Knight of Pentacles ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณ เพราะความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะ เขายังไม่เชื่อใจคุณมากขนาดนั้นว่าคุณรักเขาจริง เขาอาจจะไปแอบสืบอาจไปอาจส่อง อาจจะไปแอบมองเห็นหรือรู้ล่วงรู้ความลับอะไรของคุณ ขึ้นมา และเขาอาจจะรู้ว่า คุณอาจจะมีคนคุยเยอะๆ หรือคุณก็มีคนคุยและคนที่คุณชอบพอหลายๆคนก็ได้ นั่นคือสถานการณ์ที่เขาไม่อยากชัดเจนกับคุณ เขาไม่เชื่อใจคุณ คุณอาจอย่างที่บอกอ่ะ คุณอาจจะดูดีเกินไป หล่อเกินไป รวยเกินไป โปรไฟล์แบบนี้ก็มีคนมีแต่คนต้องการอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ และอย่างหนึ่งคุณก็เป็นคนที่ยังไม่ทำให้ สถานะมันมีอ่ะ มันยังไม่ได้ชัดเจนต่อกันเลยอ่ะ อืม เขาก็เลยรู้สึกว่าในความไม่ชัดเจนเนี้ย มันก็ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ใช่ มันไม่ควรจะอยู่ มันแค่มีความรักกันอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีองค์ประกอบอื่นๆด้วย นะจ๊ะ Nine of Pentacles ใช่ ไม่ชัดเจน ไม่รู้เราเป็นอะไรกันด้วย คบกันไป คุยกันไป เหมือนเราหึงใครก็ไม่รู้ เรารักใครก็ไม่รู้ แต่เราไม่มีอะไรตรงจุดยืนที่เรายืนอยู่เลย อืม ทำไมเขาไม่ยอมชัดเจน เพราะความไม่เชื่อใจ เพราะเคยถูกแทงข้างหลังมาก่อน เพราะเคยไปรับรู้มาก่อนว่า สถานะนี้มีคนโกหก มีคนพูดไม่จริง พูดปดอยู่ตรงนี้ค่ะ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณ เพราะเขาเห็นคุณมีความลับ ความลับเยอะ บางสิ่งบางอย่างคุณอยากบอกเขาคุณก็บอก แต่บางสิ่งบางอย่างคุณก็ไม่ได้บอกเขาทุกอย่างทุกเรื่อง และคุณดูมีนัยยะ ที่ปิดบังซ่อนเร้นกับเขามากมายเหลือเกิน อืม นั่นแหละ เขาติดอะไรอยู่ เขาติดอะไรอยู่ ติดในการที่คุณไม่ได้แสดงออกค่ะ บางทีคุณก็ไม่เคยแสดงออกถึงความรักความห่วงใยถึงความผูกพัน ถึงการที่เขาอยู่ตรงนี้แล้วมีค่า เขาติดว่าคุณไม่จริงใจ ที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเขาก็ติดว่าคุณเองก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขาและก็ไม่ได้จริงใจต่อเขา ออกแนวแนวเจ้าชู้ออกแนวแนว เหมือนถ้าเขาคุยกับคุณก่อนเขาทักกับคุณก่อนเขาเข้าหาคุณก่อนเขาก็มองว่าคุณไม่เคยทำอะไรให้เขาแน่ใจว่าชอบว่ารักว่าแคร์ เลย เขาถึงไม่ชัดเจน บางคนก็คิดไว้ในใจแล้วไม่พูดออกมาแต่รู้ บางคนก็อาจจะพูดคำพูดที่รุนแรงออกไปแล้วก็เกิดอาการหมางเมินทะเลาะหรือไม่พอใจต่อกันดราม่ากับชีวิต บางทีก็ใช้คำพูดเสียดสี ใช้คำพูด ที่มันมันทำให้ฝ่ายต้องเสียใจอ่ะใช้คำพูดแรงๆก็ได้ดินเงียบคือดินเงียบนะเป็นคนที่เงียบไม่ค่อยแสดงออกแต่บางดินก็พูดจาแรงโผงผางไม่ไม่นึกถึงน้ำใจผู้อื่น แรงอ่ะ เวลาแรงก็แรงเหลือร้าย อืม ดูแล้วที่เขาติดอยู่อ่ะเพราะว่าเขาไม่แน่ใจอะไรจริงๆ เขาไม่แน่ใจในตัวคุณเขาไม่เชื่อเลยคือเขาไม่เชื่อคุณเลยน่ะ <laughs> เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดอ่ะเขาอาจจะฟังแต่เขาอาจจะเจออะไรที่คุณซ่อนเร้นปิดบังความลับมันไม่มีในโลกอ่ะนึกออกปะเขาก็เลยไม่เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเพราะเขาไม่เชื่อใจเขารู้อะไรมามันก็ยิ่งเกิดความมั่นอกมั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มี ความจริงใจต่อกัน อืมอารมณ์นั้นที่เขาไม่ชัดเจนอันนี้ชัดเจนมากว่า ว่า ได้ไปจับได้ ว่าไปจับได้หรือได้ไปรู้อะไรมารู้แต่อาจจะไม่พูดคนบางคนนะคะเขารู้แต่เขาก็ไม่พูดหรอกก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอ คนที่เราคุยด้วยเนี่ยจะโกหกอะไรเราอีกจะโกหกแบบไหนบางคนเป็นแบบนั้นจริงๆจะโกหกอะไรเราจะโกหกแบบไหนจะมาไม้ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูคนโกหกอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะเขาก็ฉลาดนะ เซนส์เขาดีเขาก็ฉลาดด้วยเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณปิดบังซ่อนเร้นไว้พยายามซ่อนไว้ในความซ่อนไว้อะมันถูกเปิดเผยไปหมดแล้ว นะจ๊ะคุณอาจจะไม่รู้ ก็ได้อารมณ์นี้ เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ <laughs> อย่าอินกับอาจารย์นะ <laughs> อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมคอมเมนต์ คุณมีประสบการณ์ความรักแบบไหนกันอ่ะคอมเมนต์กันเข้ามามาแชร์ประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์กันมา ว่า มันมีคุณอยู่ในเหตุการณ์แบบไหนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่คลิปฉันบอกอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอท ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ